สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกิน รหัสวิชาอช 11003 ระดับประถมศึกษาครูชื่ออาจารย์สิริวัลสมานวงศ์
ผมนายคันคิดแสงเขียว
ค่ะแล้วครูจะขอเน้นย้ำนะคะเรื่อง เดิมของเราอ่ะเป็นสำนักงานกศน.เรามาเปลี่ยนชื่อเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือชื่อย่อนะคะสกร.จุดนะคะและกศน.อำเภอเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชลบุรี ชื่อย่อคือสกร.อำเภอเมืองชลบุรี เดี๋ยว ให้พวกเราเข้าสู่เนื้อหาได้แล้วนะคะ ค่ะขอบข่ายของเนื้อหานะคะ บทที่1กับบทที่2เรา ได้เรียนไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบทที่3บทที่4บทที่5นะคะ ในส่วนของบทที่3จะเป็นการจัดทำแผนพัฒนาการผลิตหรือการบริการ บทที่4ก็จะเป็นการพัฒนาธุรกิจเชิงรุก แล้วก็บทสุดท้ายคือบทที่5เป็นโครงการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินนะคะ เรามารู้บทที่3กัน บทที่3ก็คือการจัดทำแผนพัฒนาการผลิตหรือการบริการ เรื่องที่1นะคะคือการกำหนดคุณภาพผลผลิตและการบริการ ในลักษณะงานการผลิตหรือการบริการนั้น เราจะมีอยู่ในภาคของการเกษตร การเกษตรคืออะไร ก็การประกอบอาชีพการทำนาการทำไร่นะคะ การทำนาผลผลิตจะเป็นข้าวในส่วนของการประมงผลผลิตก็คือ สัตว์น้ำก็ได้แก่ปูปลากุ้งหอยนะคะและอีกส่วนก็คือภาคอุตสาหกรรม ก็มีอะไรบ้างก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างคือ การตัดเย็บเสื้อผ้านะคะผลผลิตก็จะคือเสื้อผ้านะคะ โรงงานผลิตมือถือผลผลิตก็จะคือ มือถือที่เราใช้กันณปัจจุบันนะคะนะในส่วนที่2ก็คือการให้บริการการให้บริการก็คือ การกระทำ ที่ผู้ให้บริการทำขึ้นเพื่อส่งมอบการบริการให้แก่ผู้รับบริการนั่นเองนะคะ จะเกิดขึ้นโดยทันทีเมื่อผู้รับบริการมีความต้องการใช้บริการเช่นเราไปพักโรงแรม ก็จะมีพนักงานบริการคอยต้อนรับเราให้ความสะดวกสบายเราเป็นต้นนะคะ ในส่วนเรื่องที่2นะคะก็คือการวิเคราะห์ทุน ปัจจัยการผลิตหรือการบริการ ทุนหมายถึงอะไร ทุนก็คือปัจจัยการผลิต ซึ่งทุนนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ ในการดำเนินธุรกิจนั้น ต้นทุนการผลิตหมายถึง ทุนที่ใช้ในการผลิตนั่นเอง ก็แบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือ ต้นทุนคงที่ก็คือ ต้นทุนที่ผู้ผลิต ทำธุรกิจ เช่น ดอกเบี้ยเงินกู้ที่ดินอาคาร ทุนคงที่ที่เป็นเงินสดนะคะ เป็นจำนวนเงินที่ต้องจ่ายเป็นค่าดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อใช้ในการดำเนินธุรกิจนั่นเอง ส่วน ทุนคงที่ที่ไม่เป็นเงินสดก็ได้แก่อะไรบ้าง อาคารสถานที่โรงเรือน และเครื่องจักรเป็นต้นนะคะ อีกตัวนะคะ คือทุนหมุนเวียน ทุนหมุนเวียนคืออะไร คือทุนที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจ เป็นครั้งคราว เช่น วัตถุดิบในการผลิต หรือการบริการนั่นเองค่ะ เรื่องที่3นะคะ การกำหนดเป้าหมายการผลิตหรือการบริการ เป้าหมายหรือการบริการ เขาบอกว่าเป็นเสมือนธงที่ใช้ประกอบธุรกิจ มุ่งที่จะให้เกิดผลลัพธ์ที่ต้องการ แล้วก็ต้องมีเป้าหมายด้วยนะคะ ที่บ่งชี้ปริมาณที่ต้องการด้วย โดยอาศัยระยะเวลาที่กำหนดและเกิดความพึงพอใจต่อลูกค้าด้วยค่ะ เรื่องที่4นะคะ การกำหนดแผนกิจกรรมการผลิตหรือการบริการนะคะ การกำหนดกิจกรรมการผลิตหรือการบริการเป็นขั้นตอนของการประกอบธุรกิจนั่นเอง ซึ่งจะประกอบไปด้วย อะไรบ้างมาดูกันนะคะ ต้องก่อนอื่นมีการตรวจสอบตัวเอง รู้ว่าตัวเองปัจจุบันเป็นยังไง 2 มีการสำรวจ สภาวะแวดล้อมต่างๆนะคะ ในชุมชนของตัวเองและความต้องการของลูกค้าด้วย 3 คือการกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ต้องการของเรา 4 มีการพยากรณ์สภาพการในอนาคต ว่าเราจะทำไงให้บรรลุร่วง นะคะ แล้วก็กำหนดแนวทางในการปฏิบัติ และรายละเอียดขั้นตอนการทำงาน มีการประเมินแนวทางเพื่อปฏิบัติที่วางไว้ มีการทบทวนและปรับแผนเมื่อสถานการณ์มีการเปลี่ยนไป ค่ะ เรื่องที่5นะคะ คือการพัฒนาระบบการผลิตหรือการบริการ การดำเนินธุรกิจ ทั้งการผลิตและการบริการ ถึงแม้ว่าธุรกิจจะดำเนิน จะสามารถทำธุรกิจไปได้ด้วยดีก็ตาม แต่ธุรกิจต้องมีความก้าวหน้า และมั่นคง ผู้ประกอบการต้องคำนึงถึงการพัฒนาธุรกิจนั้นอย่างต่อเนื่อง มีการอัปเดตธุรกิจของตัวเองตลอดเวลาเพื่อ ให้มาซึ่งความต้องการของลูกค้า
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบทที่ 4 กันต่อนะครับ บทที่ 4 เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาธุรกิจเชิงรุก เรื่องที่ 1 ความจำเป็นและคุณค่าของธุรกิจเชิงรุกนะครับ ความหมายของธุรกิจเชิงรุก ธุรกิจเชิงรุกหมายถึงการบริหารจัดการธุรกิจแบบมีแบบแผนเป็นระบบพัฒนางานที่ดี อำนวยประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการ สามารถวางแผนติดตามและควบคุมให้ดำเนินงานในด้าน ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็หมายถึงว่าธุรกิจเชิงรุก ถ้าเราจะทำธุรกิจอย่างไรอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องมีแบบแผนเพื่อจะนำไปพัฒนา ให้เป็นธุรกิจในเชิงรุกได้นะครับ 2. ความจำเป็นและคุณค่าของธุรกิจเชิงรุก ธุรกิจเชิงรุก เป็นความพยายามที่จะหาวิธีให้ได้เปรียบกับทางการแข่งขันทางธุรกิจ พัฒนาสินค้าได้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค สินค้าได้รับการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ผู้บริโภคมีโอกาสเลือกซื้อได้ อย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือ สมมติว่าเราจะซื้อโทรศัพท์สักอย่างหนึ่ง ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ต้องดูยี่ห้อนั้นว่า ระบบเขามันเป็นยังไงนะครับ เราก็เลือกดูที่ระบบนะครับ เพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างโทรศัพท์แต่ละยี่ห้อแต่ละ ค่ายนะครับ เขาก็มีการแข่งขันที่จะให้พัฒนา ให้ในสิ่งที่ดี เราเป็นผู้ซื้อเราต้องเลือกสิ่งที่ดีๆครับ เรื่องที่ 2 การแทรกความนิยมเข้าสู่ความต้องการของผู้บริโภค การแทรกความนิยม เข้าสู่ความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งผู้ประกอบการต้อง มีข้อมูลความต้องการของผู้บริโภค เพื่อจะได้นำข้อมูลนั้นมาพัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค เช่น ทราบว่าในปัจจุบันมีผู้บริโภคต้องการรับประทานผัก ปลอดสารพิษ ดังนั้นในการพัฒนาอาชีพปลูกผัก ควรไม่ใช้สารเคมี ตัวนี้ก็หมายถึงว่า ถ้าเราจะทำการปลูกผักนะครับ เราต้อง มีเนื้อหานะครับ หรือมีผักที่เราต้องการว่าจะปลูกอะไรนะครับ อย่างเช่นเราจะปลูกกระหล่ำอย่างนี้นะครับ เราต้องรู้ว่า กระหล่ำมันเกิดในลักษณะอย่างไร เราต้องไม่ใช้สารเคมีนะครับ เพื่อประโยชน์ของผู้รับประทานเอง 3. การสร้างรูปลักษณ์ คุณภาพสินค้า เป็นการพัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ให้มีความสวยงาม ใช้งานสะดวก มีความทนทานงาม ก็เอาลักษณะง่ายๆครับ สมมติว่า เราจะผลิตสินค้าเสื้อนะครับถ้าเราจะผลิตสินค้าเสื้อนี้นะครับ มันก็ต้องมี ยี่ห้อนะครับ มีความทนและมีรูปแบบที่สวยงามนะครับ ดูแล้วมีรูปทรง ทันสมัยนะครับ และก็ใช้งานได้สะดวก สินค้าที่ใช้งานได้สะดวกทนนานเสื้อผ้าอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกซื้อที่มันมีคุณภาพนะครับ เรื่องที่ 4 การพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง การพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคงของผู้ประสบความสำเร็จมีมากมาย มีลักษณะ การกระทำที่สอดคล้องกับส่วนใหญ่ว่าความมั่นคงของอาชีพขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ 3 อย่าง 1. การลดความเสี่ยงในผลผลิต 2. ความมุ่งมั่นในการพัฒนาอาชีพ 3. การยึดหลักคุณธรรม ตรงนี้ก็หมายถึงว่าถ้าเราจะยึด อาชีพใดอาชีพหนึ่งนะครับ เราต้องมี 3 ประการนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ความเสี่ยงในผลผลิต สมมติว่าเราจะผลิตสินค้าอะไรต่างๆ เราต้องดูทิศทางการค้าการตลาดนะครับ สมมติว่าเราจะผลิตโทรทัศน์นะครับ เมื่อโทรทัศน์ทุกยี่ห้อ มีเกลื่อนแล้ว เราก็ไม่สมควรที่จะผลิต เพราะว่า มันส่งผล ต่อความเสี่ยงของสินค้าเรา อย่างที่สองนะครับ ความมุ่งมั่นในการพัฒนา ทุกอย่างที่เรากระทำ ว่าเราจะ พัฒนาอาชีพใดหรือทำอาชีพใด เราต้องมีความมุ่งมั่น พัฒนานะครับทำให้อาชีพเราเจริญรุ่งเรือง หลักที่ 3 คือยึดหลักคุณธรรม หลักคุณธรรมมันก็มีหลายประการนะครับ อย่างเช่นนะครับ เอาหลักง่ายๆสำหรับเรานะครับ เรื่องของความซื่อสัตย์นะครับ สินค้าทุกอย่างนะครับ ถ้าเราจะขายหรือผลิต เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและลูกค้าเป็นสำคัญ บทที่ 5 นะครับ โครงการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกิน เรื่องที่ 1 ความหมายของการวิเคราะห์แผน แผนหมายถึง งานทุกด้านขององค์กรที่ถูกกำหนดขึ้นอย่างมี เหตุผล มีระเบียบวิธี หรือขั้นตอนที่เป็นระบบที่บุคลากร ใช้เป็นคู่มือแนวทางในการดำเนินงานขององค์กร การวิเคราะห์หมายถึงการแยกแยะรายละเอียดความเป็นไปได้ แล้วสังเคราะห์ให้เห็น ความสัมพันธ์และเกิดกิจกรรมที่มีเป้าหมายทิศทางไปสู่ความสำเร็จนะครับ ก็หมายถึงว่าแผนนี้นะครับ สมมติว่าเราจะทำงานอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อองค์กรหรือส่วนรวมนะครับ เราก็ต้องมีการวิเคราะห์มีการวางแผนนะครับ เมื่อวางแผนสำเร็จแล้ว เราก็ ทำให้เกิด ให้เห็นผลว่าแผนตรงนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับองค์กรของเรานะครับ ประเภทของแผน แผนระยะยาว เป็นแผนที่มี ขอบ ขยายกว้าง มีความยืดหยุ่นสูง มีระยะเวลาตั้งแต่ 10 ถึง 20 ปี แผนระยะยาวนี้นะครับก็หมายถึงว่าแผนที่มีระยะที่ ยาวนะครับตั้งแต่ 10 ถึง 20 ปี นะครับตัวนี้อาจารย์จะให้ ยกตัวอย่างสั้นๆง่ายๆที่เราเห็นประจำ นักศึกษาเคยเห็นสะพานลอยไหมครับ สะพานลอย ต่างระดับหรือสะพานยกระดับของ แต่ละจังหวัดข้ามไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้ ตัวนี้คือแผนระยะยาวนะครับสำหรับ 10 ถึง 20 ปี ทีนี้เรามาดูแผนระยะปานกลางนะครับ เป็นแผนที่มีความแน่นอนเฉพาะเจาะจงมากกว่าแผนระยะยาว มีระยะเวลา 4 ถึง 6 ปี แผนระยะปานกลางนี้เป็นแผน ที่มีระยะแค่ 4-6 ปีนะครับเป็นเหมือนเป็นแผน ปานกลาง นะครับอย่างเช่นนะครับ การ ขุดหนองคลองบึงอย่างนี้หรือการสร้างเขื่อน ต่างๆนะครับอย่างนี้คือแผน 4 5 6 ปี ต่อไปมาดูแผนระยะสั้น เป็นแผนที่สามารถดำเนินให้สำเร็จได้ในเวลาอันสั้นอยู่ที่องค์กรนะครับ แผนระยะสั้นนี้หมายถึงแผนที่ว่าเราจะทำแล้วเราก็จะ ให้เสร็จภายในระยะเวลาอันสั้นอย่างเช่นสมมุติว่า หน่วยงานของเรานะครับจะไปอบรม เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรอย่างนี้นะครับเราก็ทำแผนขึ้นมาว่า ทำวันนี้อีก 2-3 วันเราก็เดินทางไปพัฒนาแผนตามที่เรากำหนดไว้นะครับ มาดูเรื่องการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินนะครับ การเขียนโครงการนะครับมีอยู่ 2 ขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ชื่อโครงการนะครับ ชื่อโครงการคือหมายถึงว่า เราจะทำโครงการอะไรนะครับเราก็ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อขึ้นมา เช่นโครงการ ปลูกผัก ไร้สารนะครับ 2. ทำไมต้องทำโครงการ ทำไมต้องทำโครงการก็หมายถึงว่า เราก็ หา เนื้อหาเกี่ยวกับการปลูกผักว่า ทำไมเราต้องทำโครงการนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราอยากได้ผักไร้สารขึ้นมานะครับ 3. ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อ อยากได้ผักที่ปลอดสารพิษมารับประทานในครัวเรือนนะครับ 4. ทำเพื่อใคร ทำเพื่อใครก็หมายถึงว่าถ้าเราจัดตั้งโครงการขึ้นมา แบ่งกลุ่มกันขึ้นมา 4 5 6 คนนะครับเราก็ทำเพื่อกลุ่มของเราเพื่อไปขยายผลให้ชาวบ้านหรือครอบครัวได้รับรู้ว่าเราทำโครงการปลูกผักไร้สารนะครับ ข้อ 5 ทำอย่างไร ทำอย่างไรก็หมายถึงวิธีการดำเนินงาน อย่างเช่นเราจะปลูกผักไร้สารเคมีอย่างนี้เราต้องไปคัดเลือก เมล็ดพันธุ์นะครับและก็หาวิธีการทำและก็หาปุ๋ยใครทำหมายถึงในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าอาจารย์ให้นักศึกษานะครับ รวมกลุ่มกันนะครับเราจะตั้งกลุ่มขึ้นมาตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับ มาทำงานนะครับ ตามระยะเวลาที่อาจารย์กำหนดนะครับ 7. ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ในการทำโครง งานนะครับ หรือโครงการที่นักศึกษาทำแล้วนะครับเราก็ ไปศึกษาว่า ผักที่เราจะใช้ปลูกหรือเราจะทำเป็นแปลงหรือจะทำแบบ พ่นนะครับตัวนี้เราไปศึกษาราคามันมาให้ดีนะครับนั่นคืองบประมาณที่เราจะใช้ในการทำโครงงาน ทำที่ไหน ทำที่ไหนหมายถึงว่า นักศึกษาก็จับกลุ่มได้แล้วนะครับเราไปปรึกษากันว่าจะไปทำที่บ้านใครก็ได้หรือเราจะไปทำที่สกร.ตำบลเราก็ได้นะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมที่นักศึกษาจะสะดวกนะครับ ข้อ 9 ทำเมื่อไหร่นานเท่าไหร่ ตัวนี้ก็หมายถึงว่า เราตั้งระยะ การดำเนินงานของเราเองนะครับ ตามจุดมุ่งหมาย ที่เราจะปลูกว่า ระยะเวลาตรงนี้เมื่อเราปลูกไปแล้วมันจะใช้เวลา 2-3 วันหรือเป็นอาทิตย์ ตัวนี้เราก็เขียนรายละเอียดมาว่าระยะเวลา ผักที่มันเจริญเติบโตขึ้นมามันกี่วันนะครับ 10. เมื่อเสร็จสิ้นโครงการแล้วจะได้อะไร เมื่อเสร็จสิ้นโครงการแล้วนะครับนักศึกษาแต่ละกลุ่มนะครับ ต้อง สรุปออกมาว่า เราปลูกไปแล้วเราจะได้อะไร เช่น ผักไร้สาร ปลูกไปแล้วจะได้อะไรตัวนี้นักศึกษาก็คิดไว้นะครับ เพื่อไปบอกต่อนะครับ 11. ชุมชนจะได้รับอะไร ตัวนี้ถ้าเราทำกับชุมชนนะครับ ทุกวันนี้ ที่อาจารย์ให้ทำนะคือแบ่งกลุ่ม นักศึกษาทำทีนี้เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ ไป ต่อยอดให้กับ ชุมชนหรือครอบครัวของเราว่าโครงการนี้เราทำแล้วได้อะไรนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ทำได้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายหรือไม่ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ว่านักศึกษาทำไปแล้วเป็นยังไง ถ้าเราทำไปแล้วนะครับผักปลูกมามันตายภายในวันสองวัน อย่างนี้ ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จนะครับถ้าทำไปแล้วผักสวยงาม 3-4-5 วันเจริญเติบโตนี่คือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการปลูกผักไร้สาร การตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการทำไมจึงต้องตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการ นะครับโครงการทุกโครงการนะครับต้องมีวิธีการดำเนินงาน มีการ บรรลุผลสำเร็จของ การดำเนินงานเช่น ทำให้ทราบว่าการดำเนินงานเป็นไปอย่างไรมีประสิทธิภาพเพียงไรตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์อธิบายคร่าวๆให้รู้นะครับว่า โครงการแต่ละโครงการอย่างเช่นยกตัวอย่างโครงการที่เราทำนะครับว่าโครงการนี้ ต้องมีการตรวจสอบไหมก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับ คนที่ตรวจสอบโครงการเรานี้หมายถึงว่าอาจารย์นะครับ โครงการปลูกผักไร้สารที่นักศึกษาทำอยู่นั้นนะครับอาจารย์ก็จะมาตรวจสอบว่าโครงการเป็นยังไงนะครับบรรลุวัตถุประสงค์ไหมดำเนินงานถูกต้องไหมตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ถูกต้องนะครับอาจารย์ก็จะ เสนอให้ว่าแก้ไขตรงไหนปรับปรุงตรงไหนนะครับเพื่อนักศึกษาต้องไปปรับปรุง ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับคือเรื่องที่4ครับการปรับปรุงโครงการพัฒนาอาชีพเป็นการปรับปรุงโครงการ พัฒนาอาชีพที่ได้จัดทำไว้แล้วเพื่อให้ได้โครงการที่มีความเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้มากที่สุด การกำกับติดตามเป็นกิจกรรมของผู้บริหาร เพื่อหาคำตอบและ ตอบคำถามการใช้ทรัพยากร ให้ครบตามวัตถุประสงค์หรือไม่ โครงการเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้หรือไม่ งบประมาณเพียงพอ และเป็นประโยชน์เพียงใดซึ่งข้อมูลที่ได้มาจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการปรับปรุงโครงการดำเนินไปตามเป้าหมายแล้วเสร็จภายในเวลา ตัวนี้ก็หมายถึงว่าโครงการแต่ละโครงการนะครับ มันต้องมีการ พัฒนาให้มีประสิทธิภาพนะครับ เพื่อให้ เป็นประโยชน์ ต่อ โครงงานของเรา ตัวนี้อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของโครงงานของเรานะครับที่เราไปทำปลูกผักไร้สารนะครับทุกโครงงานก็ต้องมีเป้าหมายนะครับเป้าหมายของการทำโครงการของเราก็เพื่อ ว่า ผักที่เราปลูกมา มันเป็นผักไร้สารและสามารถนำไปเป็นผลผลิตและแจกจ่ายให้ประชาชนในชุมชนของเราได้
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ในรายวิชาการพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินนะคะ ซึ่งครูก็จะมอบหมายงานให้นักเรียนไปทำ การบ้านนะคะใน Google Classroom เกี่ยวกับเรื่องใบงานใบความรู้ แล้วก็ Pre-test Post-test แล้วพบกันใหม่ในรายวิชาต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ